ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนเข้าสู่ช่อง ESAN BANPA STORY มื้อนี้ยังคงนำพาพี่น้องขึ้นเลาะโคกเลาะภูหาอยู่หากินอีกครั้งหนึ่ง เชิญชวนพี่น้องสู่ผู้สุคนครับมาลุ้นกันว่ามื้อนี้ การหาอยู่หากินจะหมานหรือบ่หมานจะมีเห็ดให้เก็บบ่ เดี๋ยวมาลุ้นกันไปเลยครับผม ครับผมเปิดรายการกันด้วยเห็ดกอนะครับนี่ มัน บานแล้วนะครับผมนี่ แล้วก็ ดอกข้างนี้นะครับ นี่ผมเคลียร์ไปอันนี้ผมลงเหยียบ แล้วก็ทางด้านนี้ครับผม โอ้เถา นี่ อันนี้ดอกนี่เถาจนเอาบ่ได้นะนี่เถาครับ ว่าดอกนี่น่าจะพอได้อยู่นะ นี่ มันเถาแล้วนะแต่ว่าดอกเล็กที่มันยังแข็งอยู่ก็เอานะครับผมจะลุ้นกันไปเรื่อยครับ เจออีกจุดหนึ่งครับผมนี่ ดอกบานนะครับแต่ว่ายังใส่ได้อยู่ ตรงนี้ครับ เห็ดกอใหญ่นะครับผมเนี่ย โอเคอยู่นะครับเดี๋ยวลุ้นกันไปเรื่อยนะครับว่าเขาจะได้ หน่อยได้หลายปานใดครับมื้อนี้ ครับพี่น้องครับตอนนี้ผมมาเจอเห็ด นี่อย่างนะครับเราต้องเข้าไปเบิ่งใกล้ๆกันครับผม โอ้ ขาวอักลากอยู่นะครับผม เห็ดนี่อย่างน้อย โอ้อาจจะเป็นเห็ดประมาณว่าเห็ดขอนขาวนะครับ ว่าดอกเริ่มเถาแล้ว ยังใส่ได้อยู่นะครับผม นี่ กินได้อยู่นะครับนี่ โอ้เริ่มเถานะครับ ไปลองเบิ่งนะครับเพื่อจะกินได้แต่ที่นี้มันเป็นเห็ดขอนขาวนะครับ แต่มันดอกเถาก็ เอาไปต้มฟักใส่ เครื่องปรุงใส่กระแซ่บกันนะครับผม เดี๋ยวจะเก็บเอา หมูนี่นะครับหลายแห้งนะครับผม เห็ดกอนะครับนี่ดอกบานดอกเถานะครับ ปกติเราปลากอพวกนี้ทำมันเกิดหลายนะครับ จะไปออกเป็นหมู่เป็นหมู่เลยนะแต่ว่าช่วงนี้ก็ ย่างไปเบิ่งมองอะไรก็เห็นมองละดอกสองดอกนะครับ ดอกบานๆแสดงว่ายังบ่เกิดหลายนะครับแต่ว่าก็ พอได้รุ่นพอได้ย่างเลาะเรื่อยๆอยู่นะครับ นี่เป็นเห็ดดินนะครับ ดอกบาน ว่ายังดอกงามอยู่นะครับ เห็ดดินนะครับอีกหนึ่งดอก ตื้อกันไปนะครับพอได้อยู่ได้กิน เห็ดบ่ค่อยเกิดเห็ดบ่ค่อยมีนะครับแต่ก็เห็ดดอกเถา หม่องละดอกนะ เห็ดกอนะครับ เกิดบ่หลาย แล้วก็ค่อยเติมกันไปเรื่อยครับ พอเห็ดกอเฒ่าอยู่แล้วครับ ดอกยังแข็งอยู่นะครับ สามารถที่จะเอาไปล้างตำแจ่วได้อยู่นะครับ เอาคือเก่านะครับผม ถึงแม้ว่าจะเฒ่ามันหายากนะครับ เห็ดบ่ค่อยเกิดนะครับ เกิด ปกติแล้วเห็ดกอจะเกิดเป็นหมู่เป็นหมู่เลยนะครับ อยู่ป่ากอ ใต้ต้นกอเนี่ย แต่ว่ามื้อนี้ โอ้ หายากนะครับ เห็ดกอเฒ่าอยู่แล้วครับ ดอกบานครับ พอได้ไปเกี่ยวนะครับ เฒ่าก็เอามานี่ <laughs> ดอกหนึ่งครับ บานเฒ่าแล้วนะครับ ไปล้างแล้วก็ย่างดีๆนะครับ หอมๆ ตำแจ่วก็แซ่บนะครับ ค่อยเติมกันไปเรื่อยครับ เจออีกแล้วนะครับ เห็ดเกิดห่างๆนะครับ แต่ว่าก็เริ่มเฒ่า โอ้ มีฮอดกิ้งกือนะครับ ตกใจ เห็ดเกิดอยู่นะครับ แต่ว่าเกิดห่างๆนะครับ แล้วก็ดอกเฒ่านะครับ แต่ก็ส่ำนี้ก็ถือว่าได้อยู่นะครับ เอาไปล้าง ย่างตำแจ่วนะครับ เติมกันไปเรื่อยนะครับ พอได้อยู่ได้กินครับ ถึงแม้ว่าจะเกิดอะไรก็พอได้เก็บ พอได้ลุ้นไปเรื่อยอยู่นะครับ ครับผมพี่น้องครับ มื้อนี้หาเห็ดบ่หมานนะครับ วันนี้ทางลงนะครับ พ้อป่าหน่อไม้ไร่นะครับ ก็เลยมาส่องเบิ่งนะครับ ตอนแรกก็เข้าใจว่าหน่อไม้ยังบ่เกิดนะครับ ปรากฏว่าเกิดจนยาวนะครับ ไม่เช่นลำนี่นะ นี่ เกิดปีนี้นะครับเนี่ย จนยาวจนนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีหน่ออยู่ด้านล่างอยู่นะครับ หน่อเริ่มยาวแล้วนะครับ นี่คือหน่อไม้ไร่นะครับ ก็เห็ดก็ได้ประมาณ คันแกงก็สิได้ประมาณจักถ้วยใหญ่ๆ สองถ้วยได้อยู่นะครับ แต่ว่ามันก็เป็นดอกเฒ่านะครับ แกงก็คงจะบ่แซ่บนะครับ ผมก็จะเอาไปย่างตำแจ่วนะครับ พอดีครับ หาเอาหน่อไม้นำนะครับ ไปต้มกินกับแจ่วเห็ดนะครับผม เดี๋ยวลุ้นกันไปเรื่อยๆครับ อีกกอนึง อีกหน่อหนึ่งนะครับผม หน่อยาวเลยนะครับ โอ้ เกิดโดนนะครับ แสดงว่าหน่อไม้เกิดโดนแล้วนะครับ หน่ออะไร หน่อยาวแล้วนะผมเนี่ย ก็จะหักเอายาวเพราะว่าหยัง เพราะว่าสามารถที่จะเอาช่วงอ่อนๆ ระหว่างขอระหว่างบ้องได้นะครับ กลับบ้านก็จะไปปอกต้มนะครับผม หน่อไม้ไร่ต้มแซ่บนะครับ กินกับตำบักหุ่ง กินกับป่นกับแจ่วก็ได้นะครับ แซ่บคักนะครับ หรือว่าแกงก็แซ่บคือกันครับ ตัวนี้ก็พอมีหน่ออยู่นะครับผมนี่ หน่อยาวแล้วนะครับ หน่อหนึ่งครับ สองหน่อแล้ว กว่านี้รุ่นไปเลยครับผม นี่ก็หน่อสั้นนะครับ พอได้อยู่นะครับผม อีกหน่อหนึ่งเตรียมกันครับ รุ่นไปเลยครับผม อีกหน่อนะครับ เขาบ่ถืกทางนะ เปลี่ยนมุม เปลี่ยนมุม เปลี่ยนมุมหักนะ บ่ถนัดนะ หน่อกำลังพอต้มนะครับเนี่ย หน่อไม้ไร่นะครับ หน่อไม้ป่าที่อยู่ตามธรรมชาตินะครับ ขึ้นยาวแล้วนะครับ โอ้ เป็นแหนงแล้ว ก็ทางนี้อีกนะครับผม นี่ก็ยาวกันนะ เป็นส่วนปลายนะครับ ไม่ได้ไปต้มครับ ครับผม ตอนนี้ย่างลงมาฮอดตีนภูแล้วนะครับ การหาอยู่หากินมื้อนี้ก็บ่หมานคือทุกรอบนะครับ ได้เห็ดก็เป็นเห็ดดอกเฒ่าๆ นะครับ เห็ดกอเฒ่า แล้วก็เห็ดขอนขาวเฒ่านะครับ หมู่หนึ่ง แต่ว่าถ้าถามว่าเอามาเฮ็ดอยู่กินน่ะ แล้วคาบบ่นะครับ ก็พอแล้วคาบอยู่นะครับ เห็ดเฒ่าก็จะเอาไปล้างนะครับ ล้างแล้วก็เอาไปย่างไฟให้มันหอมๆ นะครับ มาตำแจ่วนะครับ เฮ็ดเป็นแจ่วเห็ดนะครับ แล้วก็ระหว่างทางนะครับ แวะเบิ่งป่าหน่อไม้ไร่นะครับ ก็ได้หน่อไม้ไร่มาประมาณจักต้มน้อยหนึ่งนะครับเนี่ย ครับ ตอนแรกผมเข้าใจว่ามันยังบ่เกิดนะครับ ปรากฏว่าไปเบิ่งนะ จนหน่อยาวหน่อหยังแล้วนะครับ แต่ว่าก็บ่ได้เข้าไปหลายกอนะครับ เข้าไปสี่ห้ากอนะครับ ก็บ่ได้ตั้งใจไปหาหน่อไม้ไร่นะครับ คือมื้อนี้ตั้งใจมาหาเห็ด พอดีแวะส่องเบิ่งนะครับ ระหว่างทางลง เห็นหน่อก็หาเอาได้ต้มน้อยอยู่นะครับ นี่คือหน่อไม้ไร่นะครับ เดี๋ยวคันมีโอกาสก็คงจะมาหาแบบตั้งใจมาหาหน่อไม้โดยตรงเลยนะครับ มื้อนี้ก็มาหาเห็ดนะครับ ก็ได้เห็ดส่ำที่เห็นนะครับ เห็ดบ่หลาย แล้วก็ส่วนใหญ่เลยนะครับ ร้อยละ 99% นะครับ เป็นเห็ดเฒ่า แต่ว่าเฒ่าก็สามารถที่จะเอาไปล้าง ย่างไฟหอมๆ นะครับ ตำแจ่วได้อยู่นะครับนี่ เห็ดกอเฒ่านะครับ ปกติแล้วคันเห็ดกอเกิดนี่ ไปตามป่ากอฮ่มกอน่ะ มันจะเกิดหลายนะ เป็นนา เป็นนา เป็น หมู่เป็นหมู่เลยนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ไปเบิ่งแล้วมันก็โฮมละดอกสองดอกนะครับ มันยังบ่เกิดหลายนะครับ แต่ว่าก็มื้อนี้ก็พอได้ไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่นะครับผม ขอบคุณพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับ ที่ให้เกียรติเข้ามารับชมรายการจากช่อง ESAN BANPA STORY สำหรับคลิปนี้ครับคงจะอำพาลาจากกันไปเพียงเท่านี้ครับพบกันในคลิปหน้าสุขสำบายดีกันสุผู้สุคนว่าเจ็บบ่จน เงินทองเตรียมทงเตรียมทาไปแล้วสวัสดีครับ